ทุกคนซอยบงกชสิบห้าจะเป็นที่ตั้งของก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนแต่นี่เคียงน้ำรีสอร์ทนะทุกคนก่อนจะถึงก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนอ่ะนะฮะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมรีสอร์ทสวยมากเคียงน้ำรีสอร์ททุกคนนี่ต้นรวงผึ้งอยู่ข้างหน้าเห็นไหม นี่ฮะ นี่ฮะ ใครอยากมาแบบโรแมนติกนะฮะเคียงน้ำรีสอร์ททุกคน ชอบจังเลยอ่ะบรรยากาศเคียงน้ำดูสิทุกคนมีธรรมชาติมีปลานิลเยอะมากเลยนะเนี่ยฮะปลานิลลอยเต็มเลยทุกคนจ๋าอ่าเดี๋ยวเราจะไป นะฮะนี่ฮะซอยสิบสามแล้วจ้ะทุกคน ซอยสิบห้าเราไม่ได้ไปวันนี้นะเพราะเราไปมาแล้วแต่เราจะบอกต่อ นะฮะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนอร่อยมากทุกคนนี่บรรยากาศเย็นๆนี่ฮะ ต้องระวังรถนะฮะ ดีว่าตรงเนี้ยฮะรถเยอะก็จริงแต่มันขับเร็วไม่ได้ไงเพราะมันจะต่อท้ายกันมาแบบนี้ทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศคลองหนึ่งคลองสองทะลุติดต่อกันถึงตลาดไทยรังสิตนครนายกทุกคน นะฮะ ทุกคนเห็นเขาล่าปลาไหมเขามีปืนมายิงปลาเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยฮะใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยฮะ แปลกใจไหมเมื่อก่อนเรานึกว่ามันเป็นของที่แบบไม่น่าจะยิงปลาได้แม่นเนาะนี่ ยืนอยู่เนี่ยฮะขวามือเห็นไหมฮะ ปลาเยอะฮะทุกคน นี่ข้างหน้าจะเป็นบงกชสิบห้า ซ้ายมือเรานี่แหละเห็นไหมป้ายสีน้ำเงิน แล้วก็เขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนจิบแฟแลควายทุกคน นี่ฮะเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมป้ายแดงๆให้เช่าที่ดินนะฮะเข้าไปดูสักหน่อยไหมอ๋อเรามีต้นละมุดนี่ ไปดูไปดูลูกละมุดกันว่าสุกหรือยังนี่ฮะเข้าในซอยนี้วิวดีมากทุกคน อากาศดีอาหารเลิศอร่อยไปหมดเลยเดี๋ยวเราเข้าไปในซอยนี้เนาะ นี่จ้าจิบแฟแลควายคือเห็นแล้วสะดุดเลยจิบแฟแลควายแล้วมีควายจริงๆนะเป็นทุ่งแล้วก็บรรยากาศดีมีรังนกกระจาบทองมาทำรังห้อยสวยมากทุกคนคือคุ้มมากนอกจากอาหารอร่อยเห็นไหมทะลุสุดซอยก่อนจะถึงซอยสุดฮะก็จะเป็น จิบแฟแลควายนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนอร่อยจริงๆทุกคนอร่อยมากอยากให้ทุกคนตามรอยมาจังเลยอะ นี่ฮะทุกคน ค่อยๆเข้ามาเดี๋ยวเราก็กลับไปฮะเราไม่ได้ไปนะฮะวันนี้บอกก่อนแต่มาเก็บบรรยากาศก่อน เก็บบรรยากาศ นี่ฮะนี่จะมีละมุดนะฮะทุกคนเห็นไหมละมุดดกมากอย่าไปเก็บนะฮะเขามีกล้องวงจรปิดฮะทุกคน อืม นี่ฮะเราเลี้ยวกลับเนาะ มีกระถงกระถินเต็มเลยแล้วก็อันนี้เป็น นี่ฮะ เห็นไหม มายงมายม เนี่ยลูกละมุด เห็นไหม นี่บรรยากาศดีมาก อื มีกล้องวงจรปิดค่ะทุกคนอย่าอย่าไปขโมยของเขานะฮะลักทรัพย์หาโดนข้อหาจะไม่เหมือนกับบ้านนอกนะฮะอันนี้ในเมืองค่ะ บ้านนอกนี่คือจะเก็บเหมือนกับฟินแลนด์ฮะฟินแลนด์จะไปเก็บบลูเบอร์รี่ป่าเขาก็ไม่มีใครว่าแต่นี่คือเป็นของข้างถนนที่แบบว่าบางทีเขาห่วงนะฮะทุกคน นี่คือซอยบงกชสิบห้าบรรยากาศแบบสบายๆชิลๆนี่ไงก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนติดป้ายเอาไว้เด่นสง่า วิวสวยมากๆทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวอ้อลืมแจ้งกันสำหรับช่องที่เป็นช่องหลักนะครับฝากติดตามเพิ่มอีกช่องรองอีกช่องหนึ่งแล้วก็อีกไม่กี่วันอาจจะเดินทางไปทำหลักสูตรหรือไปทำเอ่ออะไรอย่างเงี้ยฮะที่ เชียงใหม่แล้วก็ลำปางหรือไม่ก็ที่ตาคลีมาตามกันนะว่าเราจะไปแซบที่ไหนนะครับแล้วก็ไปนอนที่ไหนไปชิมที่ไหนเราก็จะฝากมาให้ชมกันในช่องของเราทั้งสองช่องนะครับขอบคุณมากๆนะครับเจอกันครับ